สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันนะคะกับแนวทางนะคะ เลขดับนะคะ ดับของตำไทยนะคะ ทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมเนาะทำไมถึงทำสูตรใหม่มันหลุดเหรอแอดเปล่าค่ะ สูตรเดิมสูตรเก่าใช้ดีนะคะ เป็นสูตรที่เหนียวมากนะคะ เป็นสูตรที่เหนียวมาก แต่ก็อยากปล่อยสูตรใหม่ด้วยนะคะ อีกสักสูตรหนึ่งนะคะ ให้ดับดับคู่นะคะ ให้เป็นดับคู่ไปนะคะ ทุกคน เอา นี่เนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ งวดนี้นะคะ แอดจะเปิดตัวนะคะ เปิดตัวสูตรดับล่างนะคะ สูตรดับล่างนะคะ เปิดตัวนะคะ หลังจากที่เก็บสถิติมานานนะคะ เก็บสถิติมานานเนาะ แอดก็จะเปิดตัวแล้วนะคะ ทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมแอดไม่ค่อยแตะล่างนะคะ แอดแตะหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าโดนแจ็คพอตทุกทีเลยนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ เราจะกลับมาลงล่างนะคะ พอไม่ลงอ่ะ ดับดีดีดีเด้อดับขาดอะค่ะ ดับแบบดับบนเลขนี้ดับล่างเลขนี้นะพอไม่ลงอ่ะดับอยู่ทุกงวดเลยนะคะ ตั้งแต่แอดไม่ลงนี่พอแอดลงละหลุดตลอดเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน มันตื่นกล่องบ่ แนวทางก็มีตื่นกล้องด้วย ตลอดเลยนะคะ โดนแจ็คพอตตลอดนะคะ เดินเดินเดินมาอยู่ดีๆ หรือมันเดินยาวเกินที่อยู่กับแอดเหรอพอลงให้ FC ปุ๊บนะคะ สังเกตการนานเกินหรือเปล่าเนาะนี่นะคะ ของงวดก่อนนะคะ อันนี้ก็ดับหน่วยบนนะคะแอดก็สอน FC ไปแล้วเนาะดับหน่วยบนนะคะ คือใช้สูตรเดียวกันกับลาวพัฒนาเลยนะคะ ดับหน่วยบน ดับหน่วย10บนนะคะ แล้วก็ดับหลักร้อยนะคะ แอดก็สอนทำไปแล้วนะคะ สอนทำไปแล้ววันนี้นะคะ อันนี้ปล่อยแจกสูตรฟรีค่ะ แจกสูตรฟรีไป3สูตรนะคะ เราเลยต้องดูสูตรใหม่มาด้วยนะคะ ดูสูตรใหม่เพื่อที่จะได้แตกต่างจากสูตรที่ปล่อยให้ FC ไปนะคะ หาเรื่องให้เจ้าของเดือดร้อนบ่คะ เอานี่แหละค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ถือว่าเป็นสูตรที่เหนียวอยู่นะคะ แอดว่านะคะ โอ้เหนียวอยู่นะคะ ถ้าเป็นดับตัวเดียวนะคะ ถ้าแบบว่าเราไม่หาดับเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประหยัดงบไปได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แต่ว่าสูตรจะใช้ได้ระยะยาวไหมนะคะ มันก็ ต้องรอดูละค่ะ เพราะว่าลาวพัฒนาก็หลุดแล้วนะคะ หลักสิบหลุดแล้วนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนาก็หลุดแล้วเนาะ ก็ต้องรอดูนะคะมาดูกันนะคะ งวดก่อนนี้ก็ดับอยู่นะคะ ดับอยู่เนาะ ให้ไปที่ดับ2ก็คือดับอยู่นะคะ มา 388 นะคะ เพราะว่า 2 ไป 6 ตัวหน้าหมดเลยนะคะ 2 ไปข้างหน้าหมดเลยนะคะ เอาเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะคะ ตัวหนังสือเล็กไปนะคะ แม่ๆก็แคปเด้อ แคปแล้วเอาไปขยายหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็น ตัวเก็บสถิตินะคะ ก็มันก็เลยต้องเล็กนิดนึงนะคะ ถึงไม่เก็บสถิติมันก็ <laughs> ตัวหนังสือแอดเนาะ มัน FC ติติงมาอยู่ค่ะ พอเขียนนะคะ ตัวหน้ามันก็จะใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าตัวหลังที่ตามตูดมันก็เล็กเหมือนเดิมนะคะ โอ้ย พยายามอยู่ค่ะแม่แม่บอกโอ้ยตัวหนังสือก็ตัวหน่อยแฮะบุญนะ เอานี่นะคะนี่ก็ดับอยู่ดับอยู่หมดเลยนะคะ9ไม่มาบนเลยนะคะ ถือว่าดับขาดเลยนะคะ น่าสนใจอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าดับหลักร้อยเรานะคะ จะมีหลุดอยู่1ตัวนะคะ1ตัวก็คือแอดให้ไปเยอะเกินหรือเปล่านะคะ ให้ไปเยอะเกินก็เลยลดลงมานะคะ ลดลงมาเหลือ2ตัวนะคะ2ตัวที่แรกคือตัวนี้ก็คือตัวหลักใช่ไหมคะ ตัวหลักนี่ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าอี3ตัวนี้แอดให้เพิ่มนะคะ ให้เพิ่มทีหลังนะคะเอาอยากลองของนะคะ อยากลองของก็มาเต็มๆเลยนะคะ3นะคะ831นะคะ ตัวที่แอดให้เพิ่มนะคะ ก็เอาอยู่แค่8กับ1นะคะ8 9แล้วก็1นะคะ ถือว่าเอาอยู่3ตัวเลยนะคะ แต่ว่า3หลุดนะเสียดายมากเลยนะคะ3มันหลุดนะคะแอดก็เลยอ่ะงั้นก็ให้แค่2ตัวพอเนาะให้2ตัวพอนะคะ สูตรละ2ตัวค่ะ สูตรละ2ตัวนะคะ ปักหลักนะคะ ปักหลักละ2ตัวนะคะ ปักหลักละ2ตัวบนนะคะ บน บนนะคะ แต่ว่าล่างทำให้แค่ตัวล่างนี่เป็นตัวที่แอดกลัวที่สุดเลยนะคะ ดูก่อนเด้อดูก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ แต่ถามว่าแอดดูมานานยังก็ดูมานานแล้วค่ะ เอาก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะมาดูกันนะคะ ดับบนนะคะ ดับหลักร้อยของเราให้ไปที่16นะคะ16นะคะ16ค่ะทุกคนดับหลักร้อยนะคะ16 16นะคะไอตัวฝั่งข้างหน้าเนี่ยนะคะ ซ้ายมือนี่จะเป็นสูตรเก่านะคะ ตัวสูตรเก่าเนาะอีตัว ขวามือนี่จะเป็นสูตรใหม่นะคะ ก็ไม่ได้แยกปากกาให้ FC ด้วยนะคะ ลืมค่ะทุกคน <laughs> นั่งคิดสูตรใหม่ แต่สูตรนี้นี่มีไว้สักพักแล้วค่ะ เก็บสถิติอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเปิดตัวงวดแรกจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเปิดตัวให้ FC ดูเลยนะคะ อันนี้ก็สำหรับหลัก10บนนะคะ แล้วก็ดับหน่วยบนนะคะ เอาแคปเลยค่ะ ดับหลักร้อยนะคะ1กับ6นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ1กับ6เราจะปักหลักนะคะ ปักหลักเพราะว่าตัวดับขาดเมื่อก่อนมันดับไม่อยู่นะคะ ดับไม่อยู่ อันนี้ก็หลัก10นะคะ10บนแอดให้ไปที่63นะคะหน่วยบนแอดให้ไปที่ดับ43นะคะอันนี้คือเลขดับเด้อปักหลักนะคะอ่านด้วยเด้อไม่ใช่เลขเด่นนะคะเดี๋ยวเห็นว่าแอดไม่เขียนดับนำหน้านะคะเพราะว่าแอดเขียนหัวข้อไว้แล้วเนาะบางครั้งแอดก็ไม่ได้เขียนนะคะ อันนี้ก็ พื้นที่มันไม่พอนะคะเดี๋ยวจะวันที่นะคะวันที่แอดขออนุญาตเขียนแค่ตัวหลักร้อยเด้อหลักร้อยนะคะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะอันนี้นะคะเพราะพื้นที่เหมือนมันจะแคบๆไปนะคะให้ตัวหนังสือมันตัวใหญ่หน่อยนะคะทุกคนเอาเดี๋ยวจะมีอันนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่า6คู่บน6คู่6คู่บน6คู่ล่างนะคะ6คู่บน6คู่ล่างนะคะทุกคน6คู่บน6คู่ล่างแอดยังไม่ได้ทำนะคะยังไม่ได้ทำเพราะว่า คิดไม่ทันค่ะ เอาดับอันนี้ไปก่อนปักหลักนะคะเพราะว่าดับ6คู่บนมันต้องคำนวณหลายอย่างนะคะ มันต้องดูเด่นดูอะไรด้วยแล้วก็มาเทียบกันด้วยนะคะแล้วก็เด่นมันมาทางไหนนะคะ อธิบายให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะเอาแคปกันแล้วเนาะมาดูนะคะ10ล่างนะคะดับ10ล่างมาดับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะนี่แคปเลยค่ะดับ10ล่าง0ค่ะดับหน่วยล่างนะคะให้ไปที่2ค่ะ นี่นะคะเอางวดก่อนเท่าแอดเอาลงนี่ก็จับใส่กันเลย06นี่โหบันเทิงเลยนะคะทุกคน เอานี่นะคะ นี่เนาะอันนี้เราจะมีดับอันนี้ด้วยนะคะเราจะมีดับคู่นะคะดับคู่ให้ด้วยนะคะก็เอาอยู่หมดเลยนะคะเราจะมีดับคู่ดับปักหลักนะคะนี่ที่แอดเพิ่มมานะคะเพิ่มมาแต่ว่าตัวหลักมันนะคะตัวหลักไม่หลุดนะคะตัวหลักไม่หลุดนะแต่ว่าล่างแอดเพิ่งทำงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะงวดแรกก็ ไม่ทดลองแล้วใช้ไปโหลดค่ะ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะใช้ได้เลยนะคะผิดถูกยังไงก็อย่าด่าคอแอดเดอร์ค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะตามสถิติแล้วดับอยู่ค่ะดับอยู่นะคะแต่ว่าพอลงสนามนะคะสู่หน้าจอแล้วจะเป็นยังไงนะคะหรือใครจะดูก่อนก็ได้นะคะงวดแรกนะคะมีดับชนกับใครไหมนะคะ อ้าวใครมีดับขาดนะคะเอามาให้แอดดับชนไหม เหมือนจะขาดแล้วมั้ง2นี่นะคะ ล่างนะคะเอาเผื่อมีชนเด่นนะคะเน้นและย้ำดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะดับชนเด่นให้เลือกเด่นเอามารวมปักหลักกันนะคะโอ้ยแอดลืมหมดแล้วนะคะอันนี้ก็คือตั้งไว้ก่อนนะคะ6คู่บน6คู่ล่างยังไม่ได้ทำนะคะสำหรับดับนะคะ นี่นะคะ รวมปักหลักเลยนะคะดับก็ดับ10ล่างนะคะ0นะคะถูกต้องเนาะ ดับ10ล่าง0นะคะดับหน่วยล่าง2นะคะดับหน่วยล่าง2ดับร้อยบนนะคะ16ดับ10บนนะคะ63อันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะดับหน่วยบนนะคะเขียนผิดหน่วยบนนะคะดับหน่วยบน43นะคะ โอเคเนาะ นี่นะคะ โอเคเนาะ อันนี้นะคะ เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราจะรวมสูตรดับนะคะ เพราะบางครั้งแอดจำไม่ได้หรอกค่ะ ทุกคน แอดจำไม่ได้นะคะ ก็ยังบอกว่าเวลาทุกคนถามเลขเด่นแอดอะ แอดอะกลัวมากเลย กลัวเอาเลขดับไปบอก FC นะคะ มึนค่ะ งงค่ะ ก็ยังบอกว่าอย่าไว้ใจแอดเด้อ เวลาถามเลขเด่นนะคะ ต้องไปเทียบดูกับในคลิปอีกรอบนึงนะคะ เพราะบางครั้งที่ FC ถามแอดก็อาจจะอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย เน็ตมันไม่แรง เลื่อน แอดก็ดูเอาในคลิปเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือตัวนี้เนาะ ดับถูกเนาะ ดับ 116 นะคะ นี่นะคะ ดับ 116 ดับ 116 เนาะ ดับ 116 ดับ 10 บน 63 นะคะ ดับ 10 เว้ย ดับหน่วยบนนะคะ 43 โอเคเนาะ อันนี้คือสถิตินะคะ แคป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ทยอยปล่อยแนวทางแน่นอนนะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ ใครมีดีมีเด็ดจัดมาค่ะ เดี๋ยวลาวพัฒนาค่อยตามไปค่ะ แอดก็ทยอยลงแนวทางนะคะ ปฏิทงปฏิทินก็เด็ดทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ โชคดีเด้อจ้า เอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ วิเคราะห์ไปดูเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีจ้า